ไฮซันทำงานที่ 2,900 รอบครับ วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆหย่อนที่ 50 เมตรในขณะนี้ ลำเลียงน้ำโดยท่อ PE นิ้วครึ่งฮะ กับทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซล่าเซลล์ จำนวน แผ่นขับ ที่ 6 แผ่นนะครับ 540 วัตต์ แคนาเดียน อันนี้เราบรรทุกมา spare ไว้นะครับ เพื่อจะให้ถูกใจลูกค้า ส่วนน้ำออกก็ได้ดังใจมากเลยนะฮะ เพราะเรา test ก่อนหน้านี้แหละ อันนี้สถานที่ เป็นวัดนะครับ แหล่ง รวมศรัทธา จิตใจนะครับ ของเพื่อนมนุษย์ ตอนนี้เราก็จะเทเสาเลย อยู่ในช่วงกำลัง test นะครับ
ตั้งแล้วตั้งแล้ว ตั้งแล้ว ดึงกระสอบคนนี้ก็ไรนะ
แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับจำนวน 6 แผ่นแต่ทีมงานเรากำลังจะเท เพื่อเป็นการยึดเกาะติดกับปูนซีเมนต์กับ หินนะครับ เขาเรียกพลานหินหรือเปล่า <laughs> พลานหินดิ โอ้ยมึงกระไดสิ